แต่เขาบอกมาเดี๋ยวนี้เรียกแบบนิกกี้นิกกี้ไม่ได้ต้องเรียกว่าคุณนิกกี้แล้วนะนี่
ทำไมคะคุณนิกกี้
นะฮะ
ทำไมต้องเรียกคุณนิกกี้คะ
ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ
ฮะ
ผมเปลี่ยนไปแล้วครับผมไม่ใช่นิกกี้คนเดิมที่ชอบลวนลามผู้หญิงนะครับ ตอนนี้ผมกลายเป็นนิกกี้รักก้อย ต้องใช้คำนี้
แล้วจากเล่นๆน่ะมันกลายเป็นจีบจริงจัง
เออได้ยังไง
กลายเป็นจีบจริงจังครับเพราะว่าช่วงโควิดครับ
อืม
โควิดครับ
อ๋อ
ทำไมมันเป็นอะไร
ว่าง
สรุปจีบเขาจริงจังเพราะว่างเหรอ
ก็คือตอนนั้นคือเมื่อก่อนคือแซวๆแต่ไม่ผมไม่มีเวลาไงไม่มีเวลาไปเจอไม่มีเวลาไปแบบกินข้าว
อ๋อเพราะมันก็ต้องทำงานทำอะไร
แต่โควิดเนี่ยดาราว่างหมดก้อยก็ว่างผมก็ว่างแล้วเขาก็ชอบ up story แบบวิววิวเหมือนเหงาเหงาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็แบบชอบซื้อข้าวให้เขา ถามว่าแบบว่ากินนี่ไหมกินนี่ไหมหาเรื่องซื้อข้าวให้เขาแล้ว YouTube นี่แหละที่ทำให้เราแบบได้มาสนิทกันจริงๆเพราะว่าชอบใครก็ติดต่อออก YouTube
อืม
ชอบใครก็ติดต่อออก YouTube ตอนนั้นก็ชวนหาเรื่องชวนก้อยมาออก YouTube มาออก YouTube เลยครับแล้วก็จีบเขา
อืม
นี่แหละ
คู่นี้เขาสร้างสมดุลกันดีนะคือเขาแบบเหมือนแบบไม่ได้มานั่งขีดเส้นกันเพราะว่างานของทั้งคู่อะไอ้นั่นก็อ่อยผู้ชาย
ครับ อ่า
รายการเขาอะรายการเขาก็ต้องมีอ่อยผู้ชายไอ้นี่ก็ต้องตามอ้อล้อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยต้องมีสเปซห่าง
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
อืม
ให้กันและกันเข้าใจการทำงานมาก่อน
ครับ
อืม
อืม
หนูว่าสาเหตุหนึ่งพี่อันมาจากการที่พี่บอยกลัวเมีย พอกลัวเมียเนี่ยเขาเรียกว่าขี้หดตดหายอะไรก็หดตามไปหมด อาจจะเป็นสาเหตุนั้น
ดุมะอแมนด้าดุมะเอาจริง
เรากลัวเมียเปล่า
ไม่ได้กลัวเมียขี้เกียจอธิบายกับมัน ไม่ได้กลัวก็คืออย่างนี้คุยได้ใช่ไหมเมียไม่ได้ดูใช่ป่ะ
เอาอยู่ไหมล่ะ
ก็อยากให้เขาดูอย่าไปบอกว่า on air
ไม่เดี๋ยวพกมาดิไม่เป็นไร
เขาไม่ดูเนาะ
เมื่อไหร่
อย่าขึ้นซับไตเติลไม่เอานะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แต่แม้ตอนนี้เขาก็ฟังภาษาไทยเยอะแล้วนะ
ไม่ขึ้นชัด ใช่ไหมเพราะเขาก็เรียนอยู่
นินทา ไม่ได้นินทาเขาจะบอกว่าคืออแมนด้าเขาก็จะมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขามีเหตุผลของเขาอ่ะเขามีตรรกะของเขาเขามีเหตุผลของเขาว่า
อืม
เขาต้องคิดเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวครับเพียงแต่ว่าถ้าพูดไม่เข้าหูเขาก็จะหันมาตาเขียวกับผมนิดหน่อยอะไรเงี้ยว่าแบบ อย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยมีหันมาตาเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คืออะไรที่เราทำได้เราให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำอยากจะเป็นอยากจะทำอะไรเงี้ยเราไม่อยากไปขัดใจเขามากอะไรเงี้ยเราแต่ถามว่ากลัวเมียไหมมันก็มีนิดหน่อยไหมคือ
ก็กลัวแหละ
<laughs> แหมพูดอ้อมตั้งนาน
มันก็มีนิดหน่อยแล้วกันพี่คือไม่อยากมีปัญหา
มันเพราะอะไร พอเรารักใครสักคนหนึ่งอะ
ก็ยอมไงยอมไป
เราจะยอมไปโดยอัตโนมัติ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ากลัวแต่กลัวที่คือมันไม่ได้อยากทะเลาะกับเขาไง
เกรงใจก็ปล่อยเขาไปเถอะอย่างคือเรายอมได้เราก็ยอมไปอะไรเงี้ยกลัวนิดเดียวไอ้เรื่อง
เข้าใจ
อืม
กลัวกูนิดเดียวเลยพี่อั๋นแต่เรื่องแบบ ต้องอธิบายเยอะอันนั้นเรื่องใหญ่ขี้เกียจอธิบาย ขี้เกียจต้องเปิด Google เยอะเอางี้ดีกว่า
แล้วจนถึงทุกวันนี้ยังมีปัญหาเรื่องการสื่อสารมา
ไม่ค่อยมีสื่อสารผมไม่ได้มีปัญหาเลยที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารจะไปมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตมากกว่า
คือ
อืม
เรื่องวิธีการเลือกอย่างที่บอกอะว่าเขาจะมีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยเอาง่ายๆถ้าผมอยากจะไปซ้ายอะเขาจะไปขวาทันทีเลยและเขามีเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาไปขวา
แต่ไม่แต่เขาตั้งใจขัดเราเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจขัดเป็นเหตุผลของเขาจริงๆหรือว่าวิธีการเลือกของหรือวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะแก้ไขแบบนี้เขาจะแก้ไขอีกแบบหนึ่งเลยคือจะเป็นลักษณะเนี้ยโดยตลอดอะไรเงี้ยแต่หลังๆเราก็เหมือนมาแชร์กันตรงกลางมากกว่าไอ้เรื่องไหนที่มันซีเรียสมากเราก็จะมันควรจะเป็นแบบนี้เรื่องไหนที่ไม่ได้ซีเรียสมากผมก็จะปล่อยให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ต้องมีพื้นที่ของเขาบ้างใช่
ใช่
ใช่ใช่ฮะ
ไหม
ซึ่งกันและกัน
เขาจะมาเลือกตามเราตลอดต่อให้มันต้องผัดกันนำผัดกันตามนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ที่ต้มยำอมรินทร์